สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับหนุ่มขับกระบะชนขอบปูนสะพานกลับรถ กลัวความผิดเปิดประตูกระโดดหนีพ่วงสิบแปดล้อวิ่งมาชนดับสยองนะครับ เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สอง มกราคม สองห้าห้าเก้า พันตำรวจโทสนั่น คงสิทธิ์พนักงานสอบสวนสภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนกับขอบสะพานกลับรถถนนพหลโยธิน กิโลเมตรที่ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า หมู่ หก ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คนขับรถกระโดดลงมาจากสะพาน ถูกรถ พ่วงนะครับทับร่างเสียชีวิต จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุบนสะพานกลับรถ พบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หลังคาโครงเหล็ก ทะเบียนทพเท่าสเสือหนึ่งห้าหกสี่กรุงเทพมหานคร ชนกับขอบปูนสะพานกลับรถ ด้านหน้ารถพังยับเยินนะครับ ด้านล่างถนนพบศพนายอเนกเล็กโท อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ สอง ตำบลหูช้าง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ตรวจค้นในตัวพบเพียงบุหรี่และเงินสดจำนวนหนึ่ง สภาพศพแหลกเหลว ชิ้นส่วนอวัยวะกระจัดกระจายเกลื่อนถนน ใกล้กันพบรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ หมายเลขทะเบียน แปดห้า หกเจ็ดเก้าเจ็ด สระบุรี ตัวพ่วงหมายเลขทะเบียน แปดห้าแปดหกสองแปด สระบุรี ตกอยู่บริเวณร่องกลางถนน ด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย สอบสวนเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงทราบว่า ได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะสีขาวขับรถประมาท หวาดเสียวสายไปสายมา วิ่งมาจากพหลโยธินครับขาเข้ากรุงเทพ จึงร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามรถคัน ดังนี้มา จนพบรถกระบะคันดังกล่าว ขึ้นสะพานกลับรถแล้วเสียหลักชนกับขอบปูน ยังไม่ทันได้พูดอะไรคุยอะไรนะครับ จู่ๆคนขับรถ กระบะก็เปิดประตูรถออกมาแล้ววิ่งกระโดดลงมาจากสะพานกลับรถ จังหวะนั้นมีรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อวิ่งมา พอดีนะครับ คนขับรถพ่วงได้เบรกแล้ว แต่ไม่อยู่เนื่องจากกระชั้นชิดมาก ชายคนที่กระโดดลงมาจึงถูกรถบรรทุกพ่วงชนเสียชีวิตนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ขับขี่รถกระบะอาจจะเกิดความเครียดว่าเกิดอุบัติเหตุรถ และมีของหลวงเสียหาย และเกรงว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัว จึงตัดสินใจกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย เจ้าหน้าที่จะเร่งรัดติดตามญาติของผู้เสียชีวิตมาสอบสวนต่อไปนะครับ นี่นะครับ สภาพรถพ่วงที่ตกอยู่ เกาะกลางถนนนะครับ